สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว ภูมโนรมย์นะคะ จังหวัดมุกดาหารนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ ช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะคะอร่อยลั่นทุ่งได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ ภูมโนรมย์นะคะ ก็มาทำบุญค่ะ กับคณะนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ ก็จะตามบรรยากาศนะคะ ก็คนเยอะ จนแบบว่า ทุกคนก็น่าจะแบบวันหยุดตรงกันก็อาจจะไปเที่ยวนะคะ ก็ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเข้าแถวก่อนที่จะขึ้นไป เราต้องเข้าแถวต่อคิวขึ้นรถ2แถวขึ้นไปที่ ภูมโนรมย์นะคะ แล้วก็ เข้าแถวขึ้นไปแล้วก็จะแบบ คันละไม่เกิน9คนนะคะ9ที่นั่งนะคะ ถ้ามีเด็กก็ให้นั่งตักได้ค่ะ อร่อยลั่นทุ่งเอาเด็กไปด้วยค่ะ1คนค่ะ คนที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ คือเด็กนะคะ พอขึ้นนั่งรถไปถึงนะคะ ก็จะไป สักการะบูชาพระองค์สีขาวๆนะคะ ไม่รู้จักชื่อท่านนะคะ ว่าท่านชื่อพระอะไรนะคะ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเดินไปเราก็ต้องไป ทำบุญก่อนนะคะ เอาธูปเทียน เอาอะไรที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ เอาดอกไม้นะคะ ไป ขึ้นไปไหว้ท่านนะคะ แล้วก็ ทำบุญตามศรัทธานะคะ แล้วก็เอาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ขึ้นไปสักการะบูชานะคะ ขันบายศรีนะคะ พร้อมขันบายศรีนะคะ ก็ ทางสถานที่เขาก็จัดเตรียมไว้ให้นะคะ มีธูป3ดอก พานบายศรีแล้วก็ดอกไม้นะคะ 3อย่างค่ะ เนี่ยเราต้องเอาขึ้นไปตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ตรงที่เป็นใต้พระรูปสีขาวๆนะคะ จะมีผู้คนนั่งอยู่บนนั้นนะคะ เราก็จะเดินไปตรงนั้นค่ะ ก่อนที่เราจะเดินขึ้นไปนะคะ เราก็ต้องถอดรองเท้าออกก่อนนะคะ ถอดรองเท้าก่อนค่ะ พอขึ้นไปแล้วนะคะ ก็จะ กราบ3ครั้งก่อนนะคะ แล้วก็จะมีคาถาบูชานะคะ อยู่ประมาณ3คาถานะคะ แล้วแต่เราจะเลือกเอาบูชาอะไรนะคะ ที่เป็น แท่นดำๆมาเห็นไหมคะ มองเห็นไหมคะ มีประมาณ3นะคะ ค่ะ พอเสร็จจากไหว้พระสักการะบูชาเสร็จแล้ว เราก็มาลั่นระฆังนะคะ เพื่อเป็นการ อะไรล่ะคะ แล้วแต่เราจะ คิดนะคะ ส่วนอะไรในส่วนตัวแล้วนะคะ คิดว่าเป็นการบอกส่งสัญญาณให้ท่านได้รู้ว่าเรามาทำบุญแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ พอเราสักการะบูชาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะให้ดูวิวนะคะ ดูวิวเมืองมุกดาหารนะคะ ว่ามันสวยงามขนาดไหนนะคะ ฝั่งตรงข้าม ด้านโน้นนะคะ จะเป็นประเทศลาวนะคะ ส่วนสะพานเชื่อมต่อไทยลาวนะ ก็อยู่ตรงนั้นค่ะ มองเห็นไหมคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพาเพื่อนๆไปที่ จุดเด่นของสถานที่แห่งนี้นะ ก็คือ พญานาคค่ะ ไปกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมองดูดีๆนะคะ จะเห็นเพื่อนๆที่เดินสวนทางมากับอร่อยลั่นทุ่งนะคะ จะเป็นเสื้อทีมค่ะ คล้ายๆกับว่าเขาจะแบบเป็นรถบัสค่ะ ตอนที่อร่อยลั่นทุ่งขึ้นมาจะเห็นรถบัส 3-4 คันจอดอยู่ค่ะ น่าจะเป็นไม่พวกอสม.ก็อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อสม.จะเที่ยวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงจุดพญานาคไปไหว้พระสักการะบูชาท่านก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ มองเห็นผ้าสีแดงๆเหมือนผ้ายันไหมคะ ที่ผูกอยู่ตามต้นไม้ต่างๆอะค่ะ นั่นคือเป็นผ้ายันที่เราไหว้พระไหว้สักการะบูชาพญานาคเสร็จแล้ว หลังจากที่เราขอพรท่านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปผูกตรงไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราจะผูกนะ เห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะ ไป ทำบุญแล้วก็จะได้ อันนี้คือพญาเต่าหินเสี่ยงโชคนะคะ ให้เราโยนเงินเหรียญบาทเข้าไปในบาตรนะคะ แล้วก็อธิษฐานนะคะ เดี๋ยวให้ดูพญานาคก่อนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สถานที่แห่งนี้ อร่อยลั่นทุ่งเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปสักการะบูชาท่านนะคะ เราต้องบริจาคเงินก่อนนะคะ แล้วก็ทำบุญตามศรัทธานั่นเองนะคะ แล้วก็จะได้ขันบายศรี แล้วก็ผ้าแดง แล้วก็ธูป9ดอกนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เข้าแถวเพื่อเขียนชื่อที่อยู่แล้วก็พร1ข้อนะคะ ในผ้ายันแดงนะคะ แล้วเราก็จะ เอาไปผูกไว้กับอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการนะคะ ไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเขียนชื่อที่อยู่อะไรเสร็จในผ้าแดงนะคะ เราก็จะมาจุดธูปค่ะ จุดธูปเสร็จเราก็จะพาเพื่อนๆไปสักการะขอพรท่านนะคะ ไปกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่เราขอพรท่านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาธูปนะคะ ธูปแล้วก็ผ้าแดงแล้วก็ขันบายศรีนะคะ ไป ปักไว้ที่ที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตามที่เห็นเลยค่ะ หลังจากที่เรา ปักธูปเสร็จนะคะ เราก็ จะเอาขันบายศรีนะคะ ไปวางไว้ที่หน้ารูปปั้นพญานาคนะคะ ค่ะ พอเราวางพานบายศรีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาผ้าแดงค่ะ มาผูกไว้ที่ ตรงนี้นะคะ ทุกท่าน อร่อยลั่นทุ่งใช้มือเดียวผูกนะ มือนึงถือกล้องค่ะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องไปด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่อาจจะไม่แบบ <laughs> นี่เท่าไหร่นะคะ มันจำเป็นต้องทำค่ะ เพราะว่าได้มีโอกาสไปเที่ยวแล้ว เสร็จแล้วค่ะ พอเราผูกเสร็จแล้วเราก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เยอะมากเลยค่ะ นับไม่ถ้วนนะคะว่ามีกี่อันมีเท่าไหร่นะคะ หลังจากผูกผ้าแดงเสร็จนะคะ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ รูปปั้นพญานาค ผู้คนแห่กันมาเที่ยวเยอะมากนะคะ มาถ่ายรูปเยอะมากค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ อร่อยลั่นทุ่งก็เพิ่งจะมีโอกาสได้มานะคะ ค่ะ พอเรา สักการะบูชาท่านเสร็จแล้ว ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะ เราก็จะเดินทางกลับค่ะ จะมี เพื่อนร่วมทางประมาณ 4-5 คนนะ ที่อยู่ข้างหน้าเสื้อเหลืองเสื้อชมพูทีมงานเดียวกันนะคะ เสื้อดำเสื้อฟ้าค่ะ เขาก็จะให้เราจับระฆังทุกอันนะ แต่อร่อยลั่นทุ่งยังไม่ได้จับนะคะ ค่ะ ก็จะเดินทางกลับบ้านค่ะ ค่ะ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะคะ เราต้องไปนั่งเข้าแถวนะคะ เพื่อจะขึ้นรถขาลงนะคะ ลงไปข้างล่างนะคะ ระยะทางก็ประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ อาจจะไม่ถึงค่ะ ประมาณ 800 เมตรก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ เพราะว่ารถจอดอยู่ข้างล่างนะคะ ต้องนั่งรถ2แถวขึ้นมา แล้วก็ต้องนั่งลง ขากลับต้องนั่งลงไปค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย